สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม One Punch Man นั่นเองนะครับผมนะก็ในเกมนี้คือผมได้ทำการแบบเลิกเล่นมานานแล้วนะแล้วผมก็จะกลับมานะฮะแล้วผมก็ได้เพชร30,000 กว่านะครับผมนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแล้วนะครับผมนะก็วันนี้เดี๋ยวมาสุ่มกาชากันดีกว่านะฮะซึ่งวิธีการหาเพชรนะครับผมหาเพชรที่ผมได้มาเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบวันเดียวได้นะคือผมสะสมมานะครับผมนะก็คือแบบนี่ตรงจดหมายเลยนะน่าจะเป็นแบบพวกแข่ง arena อะไรประมาณนี้ป่ะแบบพวก rank อะไรเงี้ยคือมันจะได้เพชรแบบรายวันเลยนะครับผมนะเห็นป่ะสังเกตดู13 14 15เห็นป่ะคือ ผมไม่ได้เล่นแบบมานานมากแล้วผมก็แบบค่อยเขาเรียกว่าอะไรเข้ามา login รับเพชรเรื่อยๆนะครับผมนะก็ประมาณแบบ2-3 เดือนแล้วมั้งนะครับผมนะตอนนี้ rank ผม rank อะไรวะ ดูกัน โอ้โห ไอ้เหี้ยพลังมัน <laughs> ล่อไป20 กว่าล้านเลยวะ ดูพลังผม1.8 ล้านเอง <laughs> ผมเลิกเล่นตอนแบบตอนนั้นคือช่วงนั้นคือผมแบบติด top เซิร์ฟนะ top 100ถึงเซิร์ฟอะเอาง่ายๆนะครับผมนะพลัง1.8 ล้านเนี่ยไอ้แล้วผมเลิกเล่นปุ๊บแม่งโอ้โห ไอ้เหี้ยที่หนึ่งของเซิร์ฟ20 ล้านเลยเหรอ โอเคนะแล้วผมเข้าไงนะเข้าไปดู rank ซึ่งผมปั้นนะครับผมนะคือผมชอบแบบฟูบุกิมากนะครับผมนะคือผมก็ปั้นตัวแบบฟูบุกิเลยนะปั้นได้แค่นี้นะพลังแค่390,000นะครับผมนะคืออาจจะเป็นแบบเด็กหน่อยในเซิร์ฟแล้วก็ได้นะตอนนี้โอ้ผมมีตัวนี้ด้วยนะครับผมนะนี่เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไม่รู้ครับผมนะแต่หายากมากนะตัวนี้ไม่มีมันไม่มีสุ่มนะคือต้องเก็บสะสมแบบไอ้อะไรนะ ชิ้นส่วนเอานะครับผมนะคือมันหาได้เฉพาะแบบในร้านค้าลึกลับอ่ะ ถึงจะหาได้ฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเดี๋ยวดูดิว่ามันมีตัวอะไรเข้ามาใหม่สุ่มตรงไหนวะลืมตัวนี้ปะ ใช่โอ้ โกเดสึโอ้โหไอตัวดำผมบอกเลยเกมเพี้ยที่แม่งต้องเติมอะ มันผมจำไม่ผิดคือเมื่อก่อนมันมีกิจกรรมหรือตอนนี้อาจจะยังมีก็ได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันที่แบบว่ามันแลกตั๋วดำอะ ด้วยเพชรอะมันอาจจะมีอยู่นะฮะอยู่ไหนวะมีปะ ผมอาจจะได้เอ้ยโบลอสน่าสนใจนะฮะแต่ไม่มี มันต้องใช้ตั๋วดำมาดิประเด็น โอ้กิจกรรมแลกตั๋วดำไม่มีเหรอหุ้ย โอ้ ชุดไทยโอ้ฟูบุกิตัวโปรดด้วยที่มาละ ดูดินะโอ้เติม water pass เหรอเติมแบบ ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วว่ะเอ๊ะแต่มันน่าจับจองจริงๆนะตัวนี้ ไหนอะมันต้องเวลอะไรวะ เฮ้ยมันมีกี่เวลเนี่ย โอ้นี่มาแล้ว ต้องเวล200โอ้โห แล้ว201นี่คืออะไรอะกำไรอะไรไม่รู้ฮะทุกคน โอเคนะครับผมนะ ผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็คงจะไม่ได้เติมแหละเอาจริงๆโอเคนะครับผมนะเรามาดู แบบเพชรสุ่มแบบเพชร มีตัวอะไรบ้าง ฮะ ไอ้ที่เหมือนเดิมเลยเนี่ยนะ ไอ้ไม่มีตัวอะไรเข้ามาใหม่เลยหรือว่ามันตัวที่มันเข้ามาใหม่ก็มาเป็นตัวดำอย่างเดียวอ่ะโอ้อะไรเนี่ยเกมโอเคนะฮะ30,000เพชรนะครับผมนะมาลองดูกันดีกว่าฮะว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างใจจริงผมนะคือตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้วผมอยากได้ทัตสึมากิ อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่แม่งสุ่มไปแบบหมดหลายหมื่นเพชรมันก็ยังไม่ได้ตอนช่วงนั้นแม่งผมก็เติมอยู่นะเกมนี้โอเคเดี๋ยวมาลองสุ่มดู max เลยไหม20,099เลยเหรอ ผมว่าค่อยๆเปิดดีกว่านะจริง <laughs> โอเค ขอมาสักตัวนึงโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ มึงคิดว่ามึงจะแย่งซีนกูอย่างนั้นเหรอ ใครวะไม่ใช่เหรอไม่ใช่ อ๋อเป็น R ตัวอะไรนะผมลืมEI ป่ะนะครับผมนะ โอเคอีก อย่างน้อยก็ต้องแบบมี SSR มาสักตัวแล้วโอ้โห R รัวๆโอ้โห SR ก็ยังดีวะขอเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะถ้าเป็น SR เนี่ยคือผมอยากได้เป็นฟูบุกินะครับผมนะ โอ้โห ด็อกเตอร์โง่ๆมันจะได้มาอัพตัวละครได้ไง เฮ้ย โอ้มาแล้ว เนี่ยกูจะเริ่มฆ่าแล้วนะใครวะ โอ้เป็นด้วงเถื่อนนะฮะคาบุโตะ SR ใครวะ อ๋อเป็นสิงโต ผมว่าเป็นเสียเวลาวะจริงๆนะตีไปเลยนี่แหละแล้วก็ สุ่มรัวๆ SSR follow me อ๋อสกายคิงอ๋อไอตัวนกโง่ๆครับผมนะ ใครเนี่ย วันนี้ฉันเป็นแชมเปี้ยนชนะให้หมดเลยใครวะ อ๋อไอ้นี่ บาคุซัน ใครว อ๋อไอ้หนวด โหดอยู่นะ มันหมายถึงในอนิเมะนะไม่รู้ว่า พร้อมที่จะช่วยเหรอใครวะ เฮ้ยใครเนี่ย ไม่รู้จักโอ้ เมจิกแมนเหรอมีด้วยเหรอในเรื่องผมไม่รู้นะไอ้ผมไม่เคยเจอเลยวะ ไม่เคยในอนิเมะผมไม่เคยเห็นเลย ฉันบอกว่าอะไรเนี่ยจะ โอ้ตัวนี้โอ้น่ารักอยู่โอ้ตัวใหม่เหรอเนี่ยโอ้ตัวใหม่โอ้เพิ่ม ATK อีก10ฮะสวยอยู่ เอ้ยชอบ เดี๋ยวแอบปั้นก็ได้เดี๋ยวอาจจะกลับมาเล่นนะถ้าผมได้ตัวดีๆก็มาเนี่ยไอ้เหี้ย ทัศมกิยังไม่มีเลยนะเทคบี โอเค ใครวะอ๋อไอตัวมือไฟครับผมนะเจอกาโร่ตัดแขนครับผม ไอคนเดิมอีกอะ บลูไฟฮะโอ้ยเหี้ย SSR ผมอะแค่ตัวเดียวเองเหรอ โอ้ย SR Never Let โอ้ไอ้นี่อีกอะ SSR ผมอะแค่ตัวเดียวเองทุกคน ฟูบุกิ แบมบูช็อตใครวะไอ อ๋อนี่ไอหน่อไม้ โหดนะโหดนะตัวนี้โหดในเกมก็โหดนะฮะ นะตอนนี้ผมเล่นนะ กาดดาวใครวะอ๋อไอ้นี่ สปริง ไอ้ SSR ไม่โผล่มาเลยวะ เฮ้ยเกินไปเกินไป เฮ้ย 30,000 เพชร SSR ตัวเดียวเหรอฟูบุกิก็ยังไม่ได้เลย ทัตสึบุกิก็ยังไม่ได้อะไรเนี่ยใครวะ โอ้โห สาหร่าย SR เฮ้ยฉันจะหนีจาก person เอาหนีจากคนแล้วก็เจอคุณอะไรเนี่ย เห็นหนีจากผู้คนอ่ะโอ้อันนี้คือผมยังไม่ได้ฮะเป็น SSR นะครับผมนะฮะ เป็นฟูริฟูริ ไม่ <laughs> ค่อยชอบเท่าไหร่เลย <laughs> SSR ที่แบบ acting เงียบมาก <laughs> เนื้ออ๋อเป็นเอ้ยตัวยุงนี่ผมชอบอยู่ อ๋อจะหมดแล้ว SSR ผมมา2ตัวทุกคน ดิชัวนี่จะ เฮ้ย โอ้นี่มาแล้ว ฟูบุกิ ไอ้ acting ผมแม่ง ดีกว่า SSR ตัวเมื่อกี้อีก โอ้โหเหลือ6ใบสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ โอเคสุ่ม ได้มา SR SSR ได้มา2ตัวฮะไอ้เหี้ยโคตรเกลือ โอ้ฟูกิได้มาก็ยังก็ยังดีแล้ววะมันเอามาอัพตัวละครได้ฮะแล้วก็ ทัตสึมากินี่แม่งไม่ได้จริงเหรอกูไม่มีปัญญาขนาดนั้นเลยวะ โอ้ โอ้โห ตัวเหี้ยเลยนะ โอเคเดี๋ยวเหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งมาอีกใบหนึ่ง โอ้ตั๊กแตนโง่โอ้โหคลิปนี้ถือว่าเกลือแบบขั้นสมบูรณ์แบบเลยนะจริงๆโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูดิว่าผมสามารถอัพได้ ปะเนี่ย โอ้มันมีอะไรไม่รู้ขึ้นมาเยอะแยะเลยวะ อ๋อนี่60โอ้ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็ต้องเก็บสะสมไอ้นี่ครับผมนะไม่เป็นไรเคลียร์ได้อยู่ เก็บดาวม่วงฮะอัพเกรด นี่อัพไปเลยอีกอันนึงก็ จะครบดาวหมดแล้วนะครับผมนะ1 2 3 4 5 6 7 7ดาวอีกอันเดียวครับผมนะโอ้โห เมื่อก่อนนี่คือผมแบบปั้นแต่ตัวนี้จริงๆนะโอเคเดี๋ยวมาลองดู damage กันเดี๋ยวเอ้ยผมไม่ได้แทงเขา master เลยคือกะจะมาอัพได้อยู่นะดูดิผมมีเหรียญนี่เยอะมาก แต่ได้ไอตัวนี้มาแทนก็ไม่เป็นไรอัพได้อยู่โอเคครับผม โอ้หน้ากากหวานก็ไม่ได้นี่หว่าแม่งไม่ได้อัพเลย โอ้ยตัวเฮียนี่ก็ไม่ได้ซามูไรนี่ก็ไม่ได้ โอ้เกลือมากครับผมนะ โคตรเกลือโอเคเดี๋ยวไปลองดู damage ตัวผมบ้างดีกว่าฮะว่ามันจะ แค่ไหนกันเชียวครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมดูของก่อนว่าใส่ครบหรือเปล่า คือถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะมีใส่ของแบบ combo ด้วยนะ combo อะ เฮ้ยอะไรอะ เอามาใหม่อะ enchant ไม่รู้ครับผมนะมีอะไรให้มันเล่นเยอะมากนี่เห็นป่ะใส่ของ combo โอ้โหอัพเราแค่นี้เหรอวะ โอเคเดี๋ยวน่าจะตันละเดี๋ยวไปลอง damage เลยดีกว่าฮะ มีด่านไหนบ้างที่ผมยังไม่ผ่านบ่ อันนี้นี่ นี่ไปแบบฮีโร่ไปเลย นี่บอสไปเลย ไหวปะวะ ไอ้ยังกูกลายเป็นเด็กน้อยในเซิร์ฟเลยโอ้จากเมื่อก่อนแม่งติด top 100ครับผมอะ ลองดู500,000ได้เหรอกระจอกวะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ต้องให้มันมี buff โอ้ตัวนี้400,000จักรพรรดิเด็กได้เหี้ยหน้ากากหวานโหดมากผมบอกเลยตัวนี้300,000ตัวเดียวอะ แทงเขาบัตเตอร์ 160,000เดี๋ยวรอดูฟูกิครับผมนะตอนมี buff 420,000ขนาดมี3ตัวนี่ โอ้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เรียบร้อยตายหมดเกลี้ยง เรียบร้อยครับผมเนี่ยก็ฟาร์มอะไรอย่างงี้โอเคก็ damage ก็ประมาณนี้ถือว่ากระจอกแล้วเอ้ยดิ ใส่บอสสักตัวหนึ่งดิมา700,000โอ้โหนี่ครบตัวเดี๋ยว รอดูตอนมี buff ฮะครบถึงล้านหรือเปล่าวะ ลองดูฮะลองดูหน้ากากหวานล้วงหลังครับผม โอ้200,000นี่กระจอกว่าเฮี้ยว3รอบเอง เฮ้ยอย่าเพิ่งตายหมดนะ อุ้ยชิบหายแล้วมันสวนละโอ้โหแทงท็อปแทง โอ้โห500,000ทีเดียวตาย ซามูไรกูอุ้ยแทงท็อปกูสวยรอดอยู่800,000โอ้โหขึ้นมา100,000เดียว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ไม่ถึงล้านนะ ล้วงไปเลยโอ้ได้นี่ได้มาครบ3ดาวเนี่ยเพราะว่าตัวละครเอ้ยไซตามะมาช่วยต่อยเดียวตายเลยนี่หว่าโคตรโกง เฮ้ยยัดหิวเลือด โอ้โห ไอ้เหี้ยมันตบทีโคตรแรงตายซะเรียบร้อย โอเคนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนละกันนะครับผมนะก็ถือว่าเปิดกาชาดูไอ้เหี้ยได้ SR มาแค่2ตัวเองเอ้ย SSR มาแค่2ตัวเองแม่งคือแบบตัวใหม่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวละครเก่าตัวหนึ่งนะฮะได้ดวงโง่ๆแล้วก็ฟูริมาตัวหนึ่งเอ้ยฟูริเอามาแทงได้นะจริงๆโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย